ครับ สวัสดีครับ จากช่องชัช ชัยภูมิ ชัยภูมินี่แหละครับ ชัยภูมิบ้านเรานี่ครับ มื้อนี้ผมสิมารีวิว ไม่ใช่ยาริส <laughs> Vios ปี 2013 ครับ Vios ปี 2013 งามครับ งามโคตรเลย งามอีหลีอีหลอ นี่เบิ่งเอาครับ กุญแจ กุญแจก็ยังสภาพดีอยู่เลย งาม มื้อนี้มาถ่ายภายในให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อน ในราคา เดี๋ยวค่อยบอกก็ได้ ราคาถูกแท้ ถูกแท้กับสภาพแบบนี้ครับ อาจจะเป็น 1 ใน 100 ก็ได้ครับผม เบาะหนัง ก่อนอื่นมาเบิ่งเบาะหนังงาม เขาเรียกว่าสีครีมไข่ สีครีมไข่นะครับ เอาไปต้มได้บ่ครับ เอามาอีกแล้ว ไอ้ชัยก็ได้ ต้มบ่ได้ <laughs> มันไข่คนละอย่าง อันนี้สีครีมที่เหมือนไข่นะ สีมันคล้ายๆ เหมือนไข่ ก็เลยเรียกว่าสีครีมไข่ ประมาณนั้นแหละครับ ใช่ นี่ ประมาณนี้แหละ เบิ่งเอาครับ โอ้ย งาม แต่คอนโซลก็งามครับ นี่ ใครที่ชอบเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เลยนะ งามอีหลี เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งห้องข้างหลัง ข้างหลังกัน ข้างหลังกันครับ พู้นนะ โอ้ เบาะบ่ขาดเลย เดี๋ยวก็คุยอีกนิดนึงเด้อ เดี๋ยวสำหรับคันนี้นะ ที่จริงกะเพิ่นกะมัดจำ แต่ว่านานมาเอาหลาย <laughs> สิซื้อสด เพิ่นว่าสิซื้อสด แต่ก็บ่ฮู้คือกัน จะจั่งใดก็ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อน หรือมาเข้ามาได้ เข้ามาสอบถามได้ ลุงน้อยเอ้ย อันรถที่ว่าสิขายนะ เพิ่นทันมาเอาบ่ ขอซื้อ <laughs> จั่งใดก็ว่ากันไปนะ ขายผมนี่ละ บ่ต้องขายเพิ่นหรอก เอ้า เจ้าก็เว้าไป เอา ก็มาปรึกษา มาสอบถามกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ กับคันนี้งามอีหลีครับ งามงาม อึบอึบ Vios ปี 2013 โอ้ ยางก็เหลือครับ ยางก็เหลือ ท้าย สภาพสีกับสภาพภายในตีประเมินเลย 80 ถึง 90% ครับผม ในความสวย สภาพสีกับสภาพภายในแล้วก็ยางนะครับ แต่ว่าริ้วรอยมีนิดเดียวนะครับ ริ้วรอยนี่มีนิดเดียว นี่ครับ นี่ นิดเดียวจริงๆ นิดเดียวอีหลี เบิ่งเอาครับนี่ นิดเดียว แต่ว่าแทบบ่เห็นนะ แทบบ่มองเห็น ส่วนอื่น โอ้ งามเบิดเลย ก็จั่งที่ผมบอกไปครับ 80 ถึง 90% นะ สำหรับรถคันนี้ มันจะเป็นปี 2013 ก็จริงครับ แต่ว่า การใช้งาน กับคนใช้งานน่ะ เขาก็เนี่ยก็เบิ่งเอาล่ะครับเนี่ย ตามสภาพเนี่ย เบิ่งเอาครับ พุ้นน่ะ งามอีหลี เพราะว่าเป็นสีครีม ถ้าคนบ่รักษาเนี่ยครับ บอกไว้เลย สีครีมนี่สกปรกเลย บอกไว้ก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็เบิ่งเอาครับ พุ้นล่ะ โอ้ย เห็นบ่มีฮอยบ่มีหยังเลย ก็มีก็ต้องมีแหละ รถใช้งานแทบบ่เห็นอ่ะ เดี๋ยวจะว่า <laughs> เจ้าเว้าเกินไปบ่ อ้าว อีกละ งามงาม คันนี้แนะนำเลยครับ ฟ้าวมา มาเบิ่งก็ได้ แต่ว่าเพิ่นว่าสิซื้อสด ท่านก็บ่เห็นมาเอานี่ก็จั่ง ผู้ใดมาก็ลองมาเบิ่งครับ ถ้าสนใจนะ ถ้าว่าสิผ่อนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นสีเทาแลมโบ หายาก เป็นเกียร์ธรรมดา หายากนะครับ เกียร์ธรรมดาส่วนมากก็จะเป็นออโต้ นี่เป็นวีออส ตัว E พร้อม งาม สีก็ได้หมดครับ สีหน้าไม่ตกไม่หย่อนไม่ย้อย รถบ่ชนครับ อันนี้ เอาเบิ่งเอาครับนี่ เดี๋ยวสิว่า <laughs> มันแม่นอีหลีติ ปฏิว่าได้ล่ะ นี่เบิ่งเอาครับ นี่เห็นบ่ ริ้วรอยน่ะมันหย่อนบ่ครับ มันจบกันนะครับ เอาเบิ่งส่ำนี้ก็รู้ พอกันรู้กันเนาะ ตาไฟก็ใสแล้วครับ เอา 189,000 ฟ้าวมาเบิ่งเลยครับ สีเนี่ย วีออส วีออส 189,000 เกียร์ธรรมดา เน้นนะ เกียร์ธรรมดา ผู้ใดมักเกียร์ธรรมดาก็คันนี้แหละครับ มาเบิ่งเลย มีคันเดียวในเต็นท์นี่แหละ สำหรับคันนี้นะครับ เข้ามาก็บอกว่า ผมดูผ่านจากช่องชัชภูมิมาเนี่ยครับ ลดให้ได้บ่ หรือว่าอยากที่อันผ่อนฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ล่ะครับ นี่ จั่งคันนี้ก็ 3,000 บ่เกิน 4,000 ครับผม 3,000 บ่เกิน 4,000 เอ้า สนใจก็ทักมาได้ครับผม ที่ช่องชัช ชัยภูมิ ชัยภูมินี่แหละครับ